ขอบคุณค่ะ
ทำไมเมาง่ายแล้วชอบหาเรื่องไปกินจังวะ
ตอนที่ทีมเราเคร่งเครียดกันอยู่เนี่ยพี่คิมส่อง story IG ใคร
เปล่า
เนี่ยก็เห็นกันอยู่ มีสมาธิอยู่กับหนูหน่อยสิคะพี่
พี่ถามอะไรหน่อยดิ ปกติอะเวลาที่ เราลง story IG แล้วใส่ location เนี่ย เขาทำไปทำไมวะ มันปลอดภัยหรอหรือว่าเขารีวิวอะ
ตามทฤษฎีทางโซเชียลแล้วเนี่ยเรื่องการรีวิวก็เป็นไปได้นะแต่ที่แน่ๆก็คือการที่อยากจะให้คนอื่นรู้ว่าอยู่ที่ไหนอ๋อไม่สิถ้าพูดว่าคนอื่นเนี่ยก็จะดูกว้างไปบางทีอาจจะเป็นแค่คนคนเดียวที่อยากให้รู้แต่ว่าทำให้มันเนียนๆ
แล้วถ้าพี่เห็นเนี่ยก็แสดงว่า
พี่เป็นหนึ่งใน target
นี่เราเหลืองานอีกเยอะปะ
ไม่เยอะแล้วพี่เดี๋ยวผมจัดการเอง ช่วยกูนะฤทธิ์
นี่ เป้าหมายของบริษัทเราตอนนี้คือทำไงก็ได้นะเว้ยให้งานของรายการนับดาวกลับมาอยู่ที่เราให้หมดกูเชื่อใจพวกมึงสองคนมากกูไปละ
ฮะ
เจอกัน
ค่ะ บ๊ายบาย เนี่ย ทำไมความแข็งแกร่งจากความรักของกูอะทะลุไปไม่ถึงใจพี่เขาสักทีวะ
ก็มึงบอกเองไม่ใช่เหรอว่าหัวใจของพี่คิมเป็นของคนอื่นไปแล้ว
นับดาวที่ลอยอยู่บนฟ้า